แล้วเขาก็ว่าจะไปโรงพยาบาลนู่นอะไรนู่นนู่น มันก็บ่หายเราก็ไปอย่างนั้นอ่ะ
แก้ แก้แบบพระไม่ได้มันก็ต้องแก้อย่างไสยศาสตร์
จ้ะ
ไสยศาสตร์ก็คืออย่างนี้ตั้งแต่เรื่องคุณผีคุณเวทมนต์อาคมคาถา
มันมีบ้านเราก็มียายอุ่นคนเดียว
อย่างที่โยมพูดไว้ว่า เคยกินเหล้าเคย ฟันงูเหลือม
อ่า
เคยไปพูดแก้บุญแก้บนอะไรที่ไหนพวกนี้
จ้ะ
เราเคยถามเขาไหมว่าเคยแก้บนเคยอะไรที่บนบานศาลกล่าวอะไรไว้ตรงไหนหรือเปล่า
เขาก็ วันนั้นถามว่าไปตัดหญ้าเสร็จแล้วน่ะ ได้ตังค์มาแล้วไปให้แก้บนเหล้าเขาหรือยังมันก็บอกเปล่ายัง
ไปบนอะไร
ก็ไปตัดหญ้า
ตัดหญ้าที่ไหน
ก็ ตัดหญ้าไร่ยาพาใกล้บ้านนั่นแหละใกล้บ้านยายแต่นะแล้วก็ เขาก็เคยมาหญ้าเยอะไอ้นั่นน่ะก้อนหินมันกระเด็นเข้าตรงเข้าตาอย่างเงี้ย เขาก็บนว่า ถ้าตัดหญ้าเสร็จไม่เป็นอะไรก็ มาแก้บนอย่างเงี้ย งวดนี้เขาไม่ได้แก้
แต่ทุกวันนี้เป็นลักษณะแบบกลางวันอยู่บ้าน
กลางวัน ก็ไปบ้านคนอื่นจริงแต่นั่งเฉยไม่ได้ไปทุกบ้านนั่งเฉย
กลางคืนก็ไปอีก
กลางคืนก็ออก เลาะบ้านนั้น เข้าบ้านนี้ถ้ารู้จักนะ
แล้วเพ้ออะไรไหม
ก็ว่าเขาก็ว่ามีคนมาตามตูดมา
ในการเพ้อ
ว่า ใครมาตามตูดก็ไม่รู้บางทีก็ว่าใครจะมาฆ่าแล้วก็แอบ การนี้ก็ฉันก็ไม่เคยเห็นเขาสักทีนะ
ทั้งมีอาการเพ้อมีทั้งหลอนแต่ลักษณะนี้คือหลอนแน่นอน
จ้า อ่า
เห็นคนเดียว ละเมอคนเดียวเพ้อคนเดียวอะไร
อ่า อ่าว่าเห็นไหมใครจะมาฆ่ากูนู่น
มันมาจาก อาการหลอน วิธีการแก้เนี่ย พระถ้าพระมีความเก่งมีความสามารถเรื่อง เวทมนต์อาคมคาถานะก็คือ มีตั้งแต่พระมีความสามารถเกี่ยวกับ สมาธิฌาน หรือมีความสามารถทางด้านเวทมนต์อาคมคาถา พอที่จะช่วยได้แก่พระนะ อย่างเช่นพระอย่างรู้จิตอย่างรู้อย่างฌานเรื่องอภิญญาเนี่ยก็จะช่วยปัญหาพวกนี้ได้อยู่
จ้ะ
ทีนี้พระที่แบบที่ว่าเนี่ยมันไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ทีนี้ถ้าแบบไม่มีพระช่วยเหลือได้ภาวะจิตแบบเนี้ย ก็คือต้องอาศัยทางพวกไสยเวท คุณไสยอ่ะ ก็คือเรื่อง บนบานศาลกล่าวเรื่องภูตผีปีศาจ เรื่อง อาบน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์อยู่แล้วลักษณะเนี่ยอาบน้ำมนต์ช่วยไม่ได้หรอกใช้วิธีแบบ จุดธูปจุดเทียนพูด แต่ว่าถ้าหายขึ้นมาเลยต้องรักษาเขาพูดกับเขานะ ต้องไปแก้ให้เขานะ แต่ผมเคยมีหลายคนแล้วว่าเป็นอาการแบบ บ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้ พอไปจุดธูปจุดเทียนบนนู่นบนนี้ ถ้าหายอ่ะ จะเอามาให้ หรือจะเป็นการเหมือนจะเป็นการ ไปยื่นสินบนติดสินบนกับ ผู้ผีปีศาจเทพเทวดา คือก็เราก็มีความปรารถนาอย่างเดียวว่าขอให้คนคนนี้หาย ถ้าหายแล้วมันก็ต้องไปให้เขา
จ้ะ
เขามีวิธีนี้วิธีอีกวิธีนึงจะให้ไปช่วยเหลือ แฟนโยมใช่ไหม
จ้ะ
ก็ลองไปใช้วิธีนี้ถ้ามาอาบน้ำมนต์กับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็อาบให้ได้อยู่แต่ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อดูอาการเท่านั้นทำได้แค่นั้นเพื่อดูอาการเพื่อเป็นกำลังใจให้แต่ว่าหวังให้หายเลยก็คือต้องอาศัย พวกวิธีของไสยศาสตร์ มีผีเจ้าพ่อเจ้าแม่พวกนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะ ทีนี้ เขาเป็นก่อนที่โยมจะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
เป็นก่อน
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนี้
สอง
ที่โยมเป็นอยู่เนี่ย
เป็นก็2 วันหรือ3 วัน
เป็นก่อนเลยใช่ไหม
จ้าก็นอนกันอยู่บ้านนี่แหละ ตอนนี้ก็ตามหลักเขาจะไปนอนไล่นิโคม นะแล้วตอนนี้ไม่ไปเลยต้องมาฟันงูตัวนั้นมัน เขาไม่ไปเลยไม่ไปไล่เลย
ก่อนฟันงูนะเขาเป็นหรือยัง
ไม่เป็น
ปกติอย่างนี้แหละ
เขาก็เดินเขาก็ไปทำงานเขาตัด
พอตั้งแต่
หญ้า
ฟันงูมาเลยมีอาการแปลกไปเลย
แปลกไปเลยแล้วไล่นี่
เพ้อเพ้อละเมอละเมอแล้วหลอนไปเลย
ที่เขา ที่เขาอยู่เนี่ยอาจารย์ที่เขาอยู่นะเขาไม่เคยไปบ้านใครเลยเขาต้องอยู่กับโต๊ะเขาตลอด ไม่นอนคนเดียวนอนไม่ได้
ตอนนี้เป็นตอนที่เป็นใช่ไหม
จ้ะ
ตอนที่ยังไม่เป็นไม่เป็นอย่างนี้
ไม่เป็นเขาก็ไปทำงานดีๆก็ไม่เคยไปเลาะบ้านใคร ตรงกับนั่นแล้วก็ผิดสังเกต
ตั้งแต่ทำร้ายงูมาเนี่ยเป็นเลย
จ้ะ
อาตมาก็ให้คำแนะนำโยมได้อย่างนี้ ถ้าแค่อาตมาอาบน้ำมนต์ให้ก็อาบให้ได้อยู่ ก็คือก็ไม่รับรองว่าอาตมาก็ไม่ใช่
จ้ะ
ผู้มี อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่แหละ แต่แค่เป็นกำลังใจให้
ขนาดน่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาหลวงปู่คุยนะ เขามีเป็นหอบๆอย่างเงี้ยนะ เขาก็ใส่กระเป๋า เขาไว้ตอนนี้ทิ้งหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ทิ้งหมดเลย
ไม่เอาเลยโยนทิ้งไปเลย
ทิ้งไว้ที่ไหน
บ้านนั่นแหละโยนทิ้งแล้วมันไม่คล้องอีกเลย
นะโยน โยนไว้นะโยนไว้แล้วโยน
ไม่คล้องเลย
แล้วใครเก็บโยนไปเก็บ
พ่อไอ้ลูกชายกิ
ไว้
เอาลูกชายยังว่า ไปไหนก็เคยพกตลอดไม่เคยทิ้งกระเป๋านี้
อืม อืม
เพราะมันต้องรุ่นแรกรุ่นอะไรเขาเนาะเขาไม่เคยทิ้ง
อืม
เอ้าแล้วไปมาพ่อคือทิ้งเต็มไปหมด ไม่พกซะแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยฉันก็รอดเนี่ยหลวงปู่คุยเนี่ย
นะ ก็อาตมาก็ยัง ก็เป็นอย่างที่อาตมาพูดแหละ
จ้ะ
เขาหลอนไปแล้วไง
จ้ะ
แต่ถ้าก่อนที่เขายังไม่เคยฟันงูเหลือมเขาก็ไม่เคยเป็นอะไรเลย
ไม่เป็นเขาก็อยู่เฉยๆ
แล้วก็มาเป็นช่วงหลังจากฟันงูเหลือมทำร้ายงูเหลือมแล้วเนี่ย อาตมาว่าต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์แน่นอน อาถรรพ์งูเหลือม
จ้ะ
ถึงบอกว่าอาถรรพ์งูเหลือมพวกเนี้ยมันก็ต้องอาศัยพวกคุณไสยศาสตร์
อย่างว่าอยู่ที่พูดน่ะมันก็มีงูนั่นก็มีเนาะ
ทีนี้ไสยศาสตร์ที่ว่าเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากถ้าเอาพูดเรื่องเจ้าพ่อเจ้าแม่กันแล้วกัน ก็ไปจุดธูปจุดเทียนบนบานศาลเก่าเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าปู่เจ้าย่าตรงนี้ก็
เขาลงว่าจะลงไปที่ไร่เขา
ไป
เราก็จะลงไป
จำได้ไหมเขาฟันตรงไหนงู
รู้ในบ่อ
ไปตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
อันนี้ว่าจะ
ทำขันดอกไม้ขัน กวยเบงอะไรไปขอขมาขอโทษเลย อย่างเงี้ย
ว่าอย่างนั้นแน่ฉันก็ว่าจะไปอย่างนั้นแน่
คือไม่ต้องไปหารักษาตรงไหนตรงเนี้ยเราไปแก้ตรงที่มัน
ไปแก้ที่ต้นตอตรงนี้ก่อน
ตรงเหตุ ตรงต้นตอที่มันเป็นเหตุให้เกิด
จ้ะ
ก็คือทำยังไงก็คือมันถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพูดผีปีศาจเกี่ยวกับพวกไอ อาถรรพ์ อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปแก้เกี่ยวกับพวกอาถรรพ์นี่แหละ
จ้ะ
อย่างเงี้ย
ก็เดินเห็นว่าคนตามตูด
อย่าปล่อยไว้นานนะเป็นพออาทิตย์ที่ยังเนี่ย
ได้แล้วล่ะว่าฉันไปนอนโรงพยาบาลต้องหลายวัน
ยัง ไม่นานเนี่ย
จ้ะ
อย่าปล่อยให้ข้ามปีนะ
โอ้โหไม่ปล่อยแล้ว
ถ้าปล่อยข้ามปีเราจะเลิกเลยนะ แต่แค่ตอนเนี้ยยังแก้ทันได้อยู่
จ้ะ
เรารีบไปแก้เลย
ฉันก็ยังว่า เอา คนดีๆไม่เคยเป็นอย่างนี้ ไม่เคยไปบ้านคนอื่น ตอนนี้คนอื่นรังเกียจแล้ว
ก็เกียดแล้ว
ว่ากลัวจะไปฆ่าเขาอะไรมั่ง
ก็มันเขามองเห็นว่ามันก็ไร้สาระไงเขาก็อยากจะวุ่นวายด้วยไง
เขาว่ากลัวไปฆ่าเขาอะไรมั่ง
มาก มากมากบ่อยๆเขาก็เหมือนมันก็เอือมละอาอะไรไปเนี่ยเขาก็เลยเป็นอาการดูเบื่อ
จ้ะ เลยให้ทินุก เขาว่าเดี๋ยวไปขอยาอนามัยให้มันกินก่อน
โยมรีบพากันไปแก้นะอย่าปล่อยไว้นาน
เอาตัวโอ้โหตัวเขาจะไปกับเราบ่
นี่ไม่เขาไม่ไปไม่เป็นไร
ฉันน่ะรู้
ใช่ให้โยมไปกันเอง
ยึด
ให้โยมไปกันเองโยมรู้ที่ไหม
โอ้โหก็วันฟันน่ะฉันก็อยู่ด้วย
รู้ นั่นแหละโยมไปเลยแล้วก็ชวนใครที่ พอที่จะพูดกันรู้เรื่องอาศัยกันได้ชวนเขาไปเป็นหมู่เป็นเพื่อน
จ้ะ
แล้วก็ทำ
ไม่เป็นไรบ้านเก่าบ้านที่เขาอยู่นี่แหละ
เป็นขันดอกไม้นี่แหละขันห้าขันแปดนะ ขันห้ากับขันแปด
จ้ะ
แล้วก็ ทำเป็นกวยเบงไปด้วยกวยเบงคือให้ใครทำให้แบบ
โอ้ยพอดีรัฐมันอยู่เดี๋ยวจะอาศัยมันทำให้
เอา กวยเบงกับไข่กับใบสีอ่ะทำยอดแหลมๆขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ท
หวานมาจำเด้อไปไหนแล้ว
ำเป็นไหม
หวานจำที่อาจารย์พูดดิ
ทำเอาใบตองมาม้วนทำเป็นแหลมๆขึ้นเหมือนเราทำเหมือนเราทำยอดใบสีอ่ะ
เออ ขันห้า
เข้าใจไหม ขันห้าขันแปดแล้วก็ทำเป็น
ขันห้าขันแปดจำไหม
ยอดกอยเบง
อ๋อที่เป็นยอด
เป็นเอาใบตองมาม้วนทำแหลมขึ้น
อ่า
แล้วก็ทำเป็นคล้ายๆกับกลีบบัวเป็นกลีบเป็นกลีบเป็นกลีบขึ้น
อ่าจำได้วะ อ่า
แล้วก็เอาดอกไม้มาเสียบใส่เสียบใส่อย่างเงี้ย
โอ้ยรัดมันอยู่พอดี
เสร็จแล้วก็ ทำ ช่วงขอบล่างเนี่ยมันก็กลีบดอกบัวแล้วก็ใส่ถ้วยหรือใส่จานอะไรไปก็ได้
จ้ะ
แล้วก็ไปตั้งจุดธูป16 ดอก
จำไว้ในหวาน
จุดธูป16 ดอกแล้วก็ไปพูดซะถ้าว่า แฟนโยมมาชื่ออะไรก็ว่าไปโยมพูดแทนเขาก็ได้
อ่า จ้ะ
นายคนนั้นนายคนนี้ไปทำผิดมาทำพลาดผิดพลาดหรือมาหมิ่นประมาทมาทำร้ายมา สร้างความเดือดร้อนอะไรให้ท่านก็คือเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ อะไรทำนองนี้
จ้ะ
ขอโทษขออภัยตอนนี้เขามาไม่สามารถจะมาขอโทษขอเขามาด้วยตัวเขาได้เพราะว่าเขาไม่สบายแล้ว
จ้ะ
ดิฉันเป็นอะไรก็ว่าไปเกี่ยวข้องกันแบบไหนก็บอกเข้าไป เป็นภรรยาเขา จะมาทำพิธีขอโทษขอขมาแทนนายคนนี้คนนี้ซึ่งเป็นสามีของฉันเนี่ย ให้เขาหายจากอาการอย่างนี้นะ เพราะว่าขอโทษขออภัยแล้วแล้วก็พอเขาหายแล้วเนี่ยจะพาเขามาขอเขามาอีกทีนึง
อืม
ว่าอย่างนี้
จ้ะ
ตอนนี้เขายังไม่หายเขาเป็นมนุษย์ไม่ผมไม่รักษาไม่หายหรอกเลยต้องมาขอเขามาขอโทษขออภัยท่าน ถ้าหายแล้วเนี่ยจะพาเขามากราบไหว้ขอเขามา ให้เขาหายเถอะ
จ้ะ
แล้วจะหานู่นหานี่มาให้กินก็ว่าไปแล้วแต่โยมจะเอาอะไรให้
จ้ะ อืม จ้ะ
แล้วแต่อันนี้ยกตัวอย่างนะ
จ้ะ
นี่คือวิธีแก้ แบบคุณไสย แก้แบบ ไสยศาสตร์ ถ้าว่าแก้ปัญหาเนี่ยที่โยมเล่าอาตมาฟังเนี่ยถ้าจะแก้แบบคุณพระเนี่ยมันไม่มีพระองค์ไหนที่มีความสามารถจะแก้ให้ได้หรอก แต่อาตมาบอกว่าต้องเป็นพระที่ทรงปฐมฌานทุติยฌานที่ทรงอภิญญาฉะนั้นถึงจะไปแก้ปัญหาที่นี้ได้มันเพราะมันเป็นคุณของอาถรรพ์ อย่างไปเรียนคาถางมยิ้มธรรมดานี่ก็แก้ไม่ได้หรอก
จ้ะ
เชื่อเหรอ
แท้
นะ
เขาก็ว่าให้ไปหาที่ปู่โอ๊ย
แล้วโยมคนนี้เป็นอะไรกับโยม
ก็ลูกหลานนั่นแหละ
เป็นลูกหลาน
จ้ะ
อยู่ลำสุทธิประจำใช่ไหม
จ้ะ
แล้ววันที่แกไปทำพิธีอย่าไปเป็นเพื่อนแกมา ได้ไหม
ไปได้
ไปจุดธูปจุดเทียนทำพิธีขมา
ทำตรงไหนอาจารย์
ฮะแต่เช้าเลย
จะให้รัฐทำของไว้วันนี้
แต่เช้าเลย
ก็เย็นนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าจะให้มันมาขี่รถมารับแล้วไป
อย่าปล่อยไว้นานถ้าปล่อยไว้นานแล้วไม่ดี ต้องรีบแก้ต้องรีบ เพราะว่าไอ้พวกนี้ถ้าปล่อยไว้นานเลยมันก็เลยโยมเป็นบ้าเป็นบอไปทั่ว
แท้ๆเนี่ย เพราะว่าที่แรกน่ะเขาพูดกันแถวนั้นนะว่าบ้ามาบ้ามามันไม่เป็นอย่างนี้ ไอ้เปียกบ้ามามันคุ้มข้างมันโถมีดฟันคนนั้นวิ่งกวดคนนี้นี่ไม่นี่กลัวอย่างเดียว เขาเห็นใครก็ว่าผี สอง คนมาตามตูดเนี่ยเห็นแต่ผีอย่างเดียว
หลอนไง หลอน
ก็ยังว่าอยู่
อาการหลอน
เขาก็ว่าโห บ้ามาบ้ามาเขาต้องกวดทั้งลำสุทธิแล้ว แล้วค้นอยู่ดีๆเนี่ย
ก็คือจะแก้ด้วยวิธีนี้โยม
จ้ะ
แต่เรื่องยารักษาเรื่องหมอเรื่องอะไรเนี่ยอาตมาเองก็ไม่รับรองหรอก เรื่องคาถาอาคมอะไรก็ไม่รับรองอาบน้ำมนต์กับพระอาตมาก็ไม่รับรองมันจะหาย เป็นได้แค่กำลังใจ
จ้ะเดี๋ยวถ้า ไอ้แก้บนไอ้ทำนี่ก่อนนะหายแล้วก็จะพามาเหมือนกันแน่
ไปกล่าวขอขมาเขาก่อน ทีนี้ก็บอกไว้อีกว่าถ้าเขาหายแล้วจะพาเขากราบมากราบขมา
จ้ะ
มากราบขอขมากราบไหว้ขอขมาที่ทำผิดพลาดไปเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะ นิสัยไม่ดีอะไรก็ว่าไปทีนี้เขาหายแล้วก็จะได้เตือนบอกกัน
จ้ะ เราได้พูด แต่ฉันเห็นเต็มตาแล้ววันนั้นที่ฟันน่ะ
ตัวใหญ่ไหมล่ะ
ขนาดขาฉันเนี่ย
โอ้ไม่น้อยนะ
พอมันกินไก่เนาะ
ไม่น้อยนะ
งาบไก่เข้าในบ่อพอดีแล้วตอนนี้หมามันเห็นหมามันก็เห่า
ตัวไม่น้อยนะเท่า
แต่เขาเคยปล่อยไป
ตัวไม่น้อยแล้วเท่าขาอ่อนคนน่ะ
โอ้โหเขาเคย
โอ้ใหญ่กูขวดน้ำปลา
โอ้บางทีมานอนเอานี่ฟันหลายเที่ยวแล้วนะ
แสดงว่าใหญ่กูขวดน้ำปลานะ
เที่ยวก่อนก็กินไก่เขา กำลังคาบแล้วก็กำลังขดเลยอ่ะ
มันหาลักษณะเทียบไม่ได้นะเพราะว่าใหญ่เท่าขาอ่อนคน
โอ้เท่าขานี่แน่
มันโหมันรัดคนกินคนได้เลยนะ
ได้ก็หมานะ
ถ้าเข้าขานะ
หมามันร้องใหญ่วิ่งไปตาม เอานี่ว่าโอ้โหกินหลายรอบแล้วนะปล่อยไปแล้วหลายรอบแล้วนะ
ฟันเขาเจ็บใช่ไหมแล้วก็ปล่อยไปหรือตาย
เมื่อก่อนเนี่ย
มีชุดเนี้ย
ไม่ได้ฟัน
ชุดเนี้ย
ชุดนี้ฟันตายเลย
ตายแล้วใช่ไหม
ชุดก่อนนี่ ไม่ได้ฟันว่าปล่อยไปตัวมันยังไม่ใหญ่ นานแล้วว่าใครก็จะมากินไก่กูอีก
มั่นใจได้ ม มั่นใจได้ไงว่าเป็นตัวเดียวกัน
ไม่มั่นใจอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
แต่รู้ว่ามันอยู่ที่เดียวกัน
ก็ปล่อยมันก็ไป แล้วจะนาน
ไอ้ตัวมันเล็กๆมันก็อยู่นั่นแหละอยู่เขตนั่นแหละ
จ้า จ้า
ไอ้ตอนที่มาเห็นอีกทีนึงเห็นตัวใหญ่
ใหญ่แล้วมากินในบ่อปลาเลย
ก็เห็นอยู่ที่เดียวกันอีก
จ้า
ก็ตัวเดียวกันแหละมั้ง
ก็ยังว่าตัวเดียวกันมันเคยกินปลาฉันเลี้ยงปลาในบ่ออ่ะแล้วมันไปกินฝึกปลาอยู่ในบ่อน่ะ
น่าจะเป็นตัวเดียวกัน
มันแล้วไม่ยอมมันไม่ยอมไปอ่ะ
ตอนไปไม่ไปไหนเรากูเหลือมาแสดงเป็นตัวเดียวกัน
มันกินแล้วแล้วตอนนี้เขาคนบ้านเรามันก็ถือถ้ามันหูดังยังไงฮะ มันมีอาถรรพ์ คนเฒ่าคนแก่นะ เขาว่ามันมีอาถรรพ์นะถ้าฟันมันไปน่ะ ไอเราก็ไม่รู้ว่ามันแบบไหนเนาะ มันกินไก่ก็นี่โมโหก็ฟันเลย
เรียกว่าอาถรรพ์งูเหลือม
แพ้ ขนาดตะอึ่งโดนงูเหลือมกัดนะไปโรงพยาบาลนะไปเย็บนะ โอ้โหแผลยังพุพะเลย บอกคนแก่เขาเล่าให้ฟังว่า มันเป็นอาถรรพ์ มันถ้ามันมีดังอะไรก็ไม่รู้นี่แน่ มันจะเข้าตัว
มันจะมีจมูกรูเดียวหรือสองรูก็แล้วแต่โยม
เนี่ย
แต่สรุปแล้วมันมีอาถรรพ์ในตัวมันพวกงูเหลือมถ้ายิ่งตัวใหญ่อ่ะมีแน่นอนอยู่แล้ว
นะ ยิ่งมีแน่นอนเลย
ถ้าตัวเล็กก็ไปอีกเรื่องนึงถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ก็คือรุ่นปู่รุ่นเจ้ามันเนี่ย มี
บางทีก็นู่นไปอยู่หลังคาเล้าไก่
อ่า
นะฟันตัวนี้ก็ฟันแต่ไม่เป็นอะไร
อืม อืม อืม
ไม่เป็นอะไร มันโดนตัวนี้แน่ ก็ยังว่าผิดสังเกต
ก็มันตัวใหญ่ไง
แล้วคนนี้ก็ไม่เคยได้ไป ไหนอะไร ว่าหลอนม้าใหญ่เลยว่างั้นคนนี้ก็ไม่ได้เคยดูดม้า ว่าไป
อืม
หลอนม้าเขาก็จะว่าอีกคนนึงอีกอย่างนึงหลอนม้ามันต้องถือมีดถือไม้
อืม
มาปวดคนนั้นปวดคนนี้นี่กลัว
อืม
นี่เห็นแต่ผีอย่างเดียวเลย
อืม
ไม่รู้ละผีตามตูด แล้ววันนั้นไปนั่งบ้านปะนางบ้านตาสืบอ่ะ
เห็นคนเดียวแหละก็เห็นอยู่คนเดียวนั่น
ไปนั่งบ้านตาสืบก็ว่า
หลอน หลอนอยู่คนเดียวนั่นแหละ
เห็นยานะก็ปูโรย
อืม
เนี่ย เขาว่าไอ้นี่มันบ้าไปแล้ว
มันหลอนตามอุปทานเดิมไง อุปทานเดิมเนี่ยถ้าพูดภาษาภาคคือกรรมเก่า
เนี่ย
กรรมเก่าทีนี้ ถ้าเราไปทำอะไรไปปุ๊บเนี่ย ไออาถรรพ์ตัวเนี่ยมันจะทำให้สภาพจิตของจริตจิตเนี่ยมันเสียไปพอจริตของจิตมันเสียไปปุ๊บมันจะทีนี้มันจะเป็นไปตามลักษณะของวิบากกรรมเก่าคืออุปทานเก่าเคยยึดเคยจำได้หมายรู้สิ่งไหนปุ๊บมันจะเอาสิ่งนั้นมาเป็นภาพในใจมันก็เลยกลายเป็นภาพหลอน จำใครได้ปุ๊บก็จะเห็นคนนั้นแหละ มีผูกพันกับใครตรงไหนก็จะเห็นแต่คนนั้นแหละ เห็นหมดเลยผูกพันกับใครกี่คนกี่คนเห็นหมดเลย หลอนหมดเลย
จริงแต่ อาจารย์จำได้หมดทุกคนมันจำคนได้หมด
ก็จำได้หมดแล้วก็คือความเคยสนิทชิดเชื้อกันไง
รู้จักหมดลูกเต้าเนี่ยรู้จักหมดเนี่ย เอ้าใครก็ว่าบ้าบ้ามันจะรู้จักหรือ ถ้ามันบ้ามามันไม่รู้จักใครหรอก
คือสรุปแล้วก็คือ ปัญหาอย่างเงี้ย พระธรรมดาอย่างพวกอาตมานี่ช่วยอะไรไม่ได้หรอกทำได้แค่ให้กำลังใจ แต่ว่าอยากจะให้หายเนี่ยก็คือไปแก้
อย่างที่อาจารย์บอก
คุณไสยต่อคุณไสย มันสาเหตุมาจากคุณไสยไสยศาสตร์มนต์ดำเนี่ยมันก็ต้องไปแก้แบบไสยศาสตร์มนต์ดำก่อน เรื่องคุณผีคุณเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่ก็อยู่ในเกณฑ์ของคุณไสยเหมือนกันแล้วก็จะเอาคุณไสยแก้คุณไสย ก็คือวิธีการแก้คุณไสยก็ไม่ได้มีท่องคาถาอาคมบาลีอะไรแล้วก็คือเราพูดเอานี่แหละ ก็คือจุดธูปจุดเทียนทำ ขันดอกไม้อย่างที่แนะนำเนี่ยเราก็ไปพูดเอา กราบไหว้ขอขมาเขาถ้าหายแล้วก็จะมาแก้บนให้ เราจะเอาอะไรแก้บนเราก็พูดไว้
นี่ไงจะทำตรงอาจารย์เลิกบอกก่อน แล้วก็จะให้หลานน่ะ เอาเหล้าไปเลี้ยงเจ้าที่ที่เขาตัดหญ้าก่อน เพราะว่าเจ้าที่เขาว่าเจ้าที่แรงก็ฉันมาก่อนนี่ก็จะตายก็ย้อนเจ้าที่ตรงนั้นแหละ
แล้วก็ ไปทำพิธี ขอขมาเขาก่อนแล้วก็เลี้ยงอาหารอะไรเขาพอหาได้ก็พูดอันนั้นแหละอันไหนมันหายากก็อย่าไปพูด
จ้ะ เราเลี้ยงเขาก่อน
ไปพูดตรงที่มันหาง่ายๆที่พอหาได้
เอาง่ายๆหน่อยนึงอาจารย์ จ้ะ
ไก่เอ้ย
อ้าวอย่างนั้นเราเลี้ยง
เนื้อหมูเอ้ยพอหาได้นะ
ของเราเลี้ยง
ปูกุ้งมันก็พอหาได้
ของพันนี้เราเคยเลี้ยงเนาะ
ก็ว่าไปก็ว่าไป
จะทำอย่างที่อาจารย์พูดก่อน
ของหวานของคาวอะไรก็ว่าไปที่มันพอหาได้
จ้ะ ก็ห่วงไงตอนนี้เดินไม่ได้กลับบ้านอ่ะแล้วหนึ่งอาจารย์ มันไม่ได้นอนเลยกลางคืนน่ะ
ดีนะโยมรีบมา
นอนพักเดียว
โยมรีบมาหาจะมาแล้วก็มาพูดมาคุยให้ฟังอย่างเงี้ยมันก็พอได้คุยพอแนะนำกันได้
จ้ะ
ทีนี้ถ้าโยมปล่อยเก็บไปอย่างนั้นนานๆเราแก้ยาก เอาตามนั้นแหละ
จ้ะ
ไม่ต้องกังวลเลยแหละ
อาจารย์ถ้ามีอะไรก็โอ้โหฉันก็เบอร์โทรก็เปลี่ยนใหม่ซะแล้ว
จะแก้
ก็เสียหมดว่าพี่อุ๋ยติดต่อกับอาจารย์เลิศโอ้เบอร์โทรเปลี่ยนใหม่ใหม่ล็อกอาจารย์บอกเบอร์ไว้ไหม
เอา พิมพ์ไว้
ไว้
0เอาเบอร์ใหม่096 068 2132แต่ตอนนี้เราโทร อันนี้เบอร์ใหม่เหมือนกัน
อาจารย์เบอร์มาให้
เบอร์นี้ไม่ เบอร์นี้เบอร์ใหม่ คืออยากให้เบอร์นี้ไปใช้หน่อย มัน อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวให้หลานลบให้ใหม่ฉันนะ
ที่กัน
เดี๋ยวจะต้องมาทำบุญกับเรียนน้อยก่อน ใจจะไปทุดงนะอาจารย์เนี่ย
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเดี๋ยววันไหนก่อน
096
ข้าวมาถวายก่อน
08 0960682132ตรงไหม เขียนว่า
อาจารย์เลิก
อาจารย์บุญเลิศ ใส่ตัวย่อก็ได้อแล้วก็จุดแล้วก็บุญเลิศ พิมพ์น้อยลง
เดี๋ยวเกิด มีงานไม่ฉันไม่เคยเลยรู้ด้วยอ่ะ
ตอนนี้ก็วิ่งเต้นหาเจ้าภาพพระป่ากฐินกันเยอะแต่กฐินหาไม่ได้
แล้ว ได้ยัง
เพราะเป็นพระไปหากฐินไม่ได้นอกจากจะมีเขามาติดต่อหรือให้โยมไปหากันเอง แต่
กฐิน
กฐินไม่ไปหาติดต่อไม่ได้ต้องให้โยมไปหากันเองแล้วก็ให้เขามาติดต่อเอง
ให้เสียมเดี๋ยว
แต่ว่าพระป่าเนี่ยอาตมาก็พยายามหาอย่างผมจะได้ไปจ่าย
กฐินเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เพราะว่ายังหายังไม่มีเจ้าภาพ
ยังเดี๋ยว เดี๋ยวสมมุติว่าเสียเขาจัดการไง
มันยังไม่มีเจ้าภาพ
ให้เสียหมุดเป็นเจ้าภาพหรือเปล่า เดี๋ยวจะบอกเขาพี่ๆน้องๆเขาเยอะแยะ
ก็คือแค่เล่าให้เขาฟังก่อนจะเพิ่งใช้คำพูดของเขา
จ้ะ จ้ะ
บอกว่าตอนนี้อาจารย์ยังหาเจ้าภาพก็อยู่ยังหาไม่ได้ว่าพูดแค่นี้
จ้ะ จ้ะ
แต่อาตมาก็พยายามหาแต่อาตมาไปขอโดยตรงไม่ได้ไปถึงเนี่ยผิดวินัย
เลย
ต้องให้โยมต่อโยมโยมไวยาวัจกร
หากันเอาเอง
โยมกรรมการวัดหรือโยมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาน่ะ มาถามแบบยุ่มอุ๋ยมาถามอาตมาเนี่ยแล้วอาตมาก็พูดให้ฟังแบบนี้ปุ๊บเราก็ไปพูดต่อกันให้
จ้ะ
อย่างนี้อาตมาไม่ผิดแต่อาตมาไปขอเองโดยตรงเนี่ยผิด
จ้ะ ไม่ได้
ไม่ได้ผิดเลยผิดวินัย
ผิดอีก
แล้วถ้าประเภทพระป่าเนี่ยอาตมาก็หาอยู่ตลอดติดต่อทางเบอร์โทรมั่งคุยโทรไปคุยมั่ง แจ้งข่าว ก็ยังไม่มีใครกล้ารับปากยกให้พระรูปเนี่ยที่เขาเคยเป็นช่างรับเหมาเนี่ยมาบวช ให้เขาว่าหาให้เขาพูดติดต่อให้ เราก็พูดพูดพูดเขาก็โทรหาไปทุกที่นะแต่ยังไม่มีใครรับปาก
เพราะรอบหน้าจะให้ลูกชายมาบวชแล้วไอ้ <laughs> เลื่อนทหารมาปีแล้ว
นะ
ปีหน้าบอกเขาบวชก่อนแล้วไปทหารก็แล้วกัน เดี๋ยวมาบวชที่อาจารย์เลิศนี่แหละเสียหมุดบอกว่าพี่อุ๋ยจัดการเลยให้มันบวช
ปี บวชนาคหมู่ปีหน้าจัดอีกปีนึงปีต่อไปก็พักไม่ได้จัดง่ายเลย 2-3 ปีนะ
จ้ะ เดี๋ยวจะไม่มีบวช
บวชหมู่กับปีหน้าจัดอีกปีนึง
ว่างั้น เสียหมุดว่าจัดเลยพี่อุ๋ยเสียตู่ก็ว่าจัดเลยเดี๋ยวพี่อุ๋ยเดี๋ยวผมมาขากระเด็กกระเด็กเนี่ยตัวดีนักละ เดี๋ยวมา เสียตู่น่ะโอ้โหรอดเป็นปาฏิหาริย์ไปเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
เสียตัวเลย ไปตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขารับเหมา งานหลวงเดี๋ยวนี้ตอนเนี้ยทุกวันเนี้ย ก็ติดต่อกันอยู่เรื่อยเนี่ย ถ้าไปหาเสีย หมุดก็ต้องแวะหาเสียตู่ก่อนคุยกัน ถ้ามีงานวัดอะไรก็ไปคุยกันก่อนเลยฉันนะคุยไว้ก่อน แต่สองคนผัวเมียพี่โคมเนี่ยเจ๊เนี่ยสุดยอด เจ๊ที่ทำแท้ๆแต่บนพระร่วงน่ะ เขาให้ฉันช่วยสื่อสารเอา เสียหมุดเขาไม่มาหรอก เขาบอกแล้วเขาไม่มา พี่อุ๋ยสื่อสารได้เลย ไม่ได้มาโอ้โหเขามีงานมีการก็ไม่เคยได้รู้เรื่องหรอก พี่อุ๋ยเดี๋ยวก็จัดงานอะไรพี่อุ๋ยไม่ไปถามดูมั่งเลยนะ ว่าเดี๋ยวจะไปก่อนว่างั้นถ้าจัดงานจะได้ยินหรอกคนแถวบ้านเราเนี่ยต้องพูดกันพวกปานางน่ะ ปานางเขาก็จะพูด
อาตมาก็โทรไปหาเจ้าภาพเก่าที่เป็นเจ้าภาพว่าสร้างโบสถ์ โทรไปหาเขาทีนึงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวดูก่อน แต่อาตมาก็พูดในลักษณะแบบไม่เต็มที่หรอกก็บอกว่างั้นนะอาตมาฝาก พิจารณางานสร้างศาลาอาตมาด้วยนะโยมพิชิตเขาเป็นทนายพิชิตเป็นทนายเคยเป็นทนายของทักษิณมาก่อน ก็เลยบอกฝากงานสร้างศาลาพิจารณาให้หน่อยนะ เขาจะมีเวลาแค่ไหนไม่รู้ตอนนี้เขาก็ยุ่งเขาเหมือนกัน
จ้ะมันจะได้แล้วเนาะ
อยากให้เขาพิจารณาว่า ประมาณวันเข้าพรรษาว่าจะโทรไปถามอีกที
เมื่อไหร่เนี่ยใกล้แล้วไม่ใช่หรือ
ใกล้แล้วอีกประมาณครึ่งเดือน
นั่น
ประมาณ18 19 20กรกฎาเนี่ยประมาณ
เข้าพรรษาจัดอะไรเปล่า
ไม่ได้จัดอะไร
ที่วัดน่ะ
ไม่ได้จัดอะไรก็ธรรมดาธรรมดาทำบุญเข้าเทศกาลเข้าพรรษาธรรมดานี่
ทำบุญธรรมดา
ไม่ได้จัดพิธีกิจกรรมอะไรนะแต่ว่าก่อนเข้าพรรษาเนี่ยจะมีคณะ ทั้งตำบลนั่นแหละเขาจะแห่เทียนกันก่อนแล้วก็จะ
อ๋อแหก
แห่เทียนมาเล่นมาเต้นที่นี่ก่อน
อ๋อเออปีนั้นฉันเสี่ยหมูก็ทำข้าวมาเลี้ยง
แต่มาจำวันที่ไม่ได้นายกบอกอยู่วันที่แต่เวลาจำไม่ได้นะ
เท่าไหร่300 กล่อง
แต่จำไม่ได้ก็มีอย่างเดียวจะต้องโทรไปถามดูอีกรอบนึง
บอกก็พี่อุ๋ยเขาก็มีงานน้ำท่าอะไรขาดเหลือ ไปจัดการให้มั่งโอ้โห เราก็ ขี่รถก็ไม่เป็นโอ้ ต้อง
นี่ถ้าหลานไม่อยู่ก็ไม่ได้มาเลย
ไม่ได้แล้วต้องคนอื่น ลูกสาวก็ไปโรงเรียน จ้าอาจารย์ไปแล้วฉันจะไปล้างแผลเนี่ย
อย่าช้านะ
จ้าจะทำพรุ่งนี้เช้าเลย
ต้องรีบตี อย่าช้ารีบแก้
จ้าอาจารย์ฉันไปละจ้าจ้าจ้า
เจริญพรเจริญพร
จ้าได้เบอร์ติดต่อแล้วไม่เป็นไรแล้วอาจารย์ เดี๋ยวไปหาลูกค้าใกล้ข้าวก่อน